โอ้ยโซพี่โซน้องก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น้ำบักขาม ต้มสุกล่ะ อันนี้ก็ต้นลำคาค่ะ แล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ นี่ค่ะเทโจกจากลงไปโลดค่ะ วิเกือบบ่ได้กินเนาะจ้ะ ค่ะบาดนี้ก็นวลจ้ะตาตวงตวงตาตวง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  ตำไปค่ะพี่น้อง ตำไปไห้ไปโอ๊ยบ่แม่นค่ะ ตำไปม่วนไป อืมเอาให้แหลกเด้อค่ะเอาให้แหลก นะคะผักเพิกก็ลวกไว้ละจ้ะ อ่ะตอนแรกก็อุ้ยโคกมินตอนแรกก็ว่าสิบ่ตำดอกจ้ะเหลียวไปเห็นขาอ่อน ก็เลยเอามาปอกเบิ่งอ้าวมันพอได้อยู่ตัวนี้ก็เลยว่าจัดซะค่ะ ก็เลยจัดซะค่ะ ตำข่าพี่น้องมีบักทั่วแห่บ่ส่งเข้ามาช่องสาววรินทร์ได้เด้อค่ะมันเข้ากันตัว บักทั่วแห่เอ่ยใบบอกหมี่อ่อนเอ่ยอุ้ยมันเข้ากันเข้ากันจ้ะพี่น้องอุ้ยขอโทษขออภัยบ่สุภาพตายตาย สาววรินทร์นั่นก็อัน เก้าอี้เตี้ยๆตำนะคะ อืมเป็นแต่ได้กินบ่ล่ะอีหลาจักแล้ว ค่ะ ตำตำพี่น้องตำตำ ตำตำตำแล้วก็ตำตำตะตำตำบัดดี้เอ้ยบัดดี้ บัดดี้ บัดดี้อยู่ไหนเนี่ย บ้า ก็ห่วงลูกห่วงเต้าตัวละค่ะตำยังก็เอิ่นหา ฝนกระท่าทางสีลงอ้าว อืม อืมค่ะเอิ่นหาลูกชายหน่อยก่อน ดี มานี่ มาค่ะ มาจ้าอืม อืมเห็นบ่ล่ะพี่น้องตำไปนำกะส่งจูบไปนำให้บักหลาหน่อยเร็วๆๆอ่า ตำไปนำ ส่งจูบให้บักหลาหน่อยไปนำ อืม ตำอีหลาตำอืมอืม อืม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 อ่าอ่าอืออืออ่าอ่า อืม ผักก็ลวกไปแล้วสิแบ่งอ้ายข้างบ้านเพิ่นกิน อ้ายเจ้าสิเอาแบบยำหรือบ่ยำ บอกมา อ้ายเราอยู่หลังคา หลังคาเฮาหัวเพิ่นก็ปีนมาซอย <laughs> หลังคาเพิ่นหัวเฮาก็บ่ได้ปีนไปซอยเพิ่นเด้อ อ้ายเอ่ย ตำ พี่น้อง เทื่อสิแหลกสิบ่วิ่งสไว้หน่อยไปบ่เนี่ย สูตรผสมข่า ข่าอ่อน แล้วก็ ตะไคร้ แล้วก็ข่าอีกหัวข่าแก่ เนาะค่ะ กระเทียมหอมหัวแดง ขาดตะบอกทั่วแห่ขาดตะบอกทั่วแห่ ลืมลืมลืมตึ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 มอ่าลืมตึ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 ม ตาตึงตึงตาตึงตึงเดี๋ยวแนมใส่แนมขวาก่อนเสียงพ่อใหญ่เป่าปาก ฮะพ่อใหญ่เป่าปาก มาข้างหลังเราหัวโน่โอดโปดเด้ เธอบ่ได้สุนทรีกับหมู่เฮาเด้ เนาะบัดนี้เนาะ เห็นหยังเธอก็รำคาญ อืมเชิญเธอรำคาญเลยค่ะสันสมวนค่ะ ฉันจะมวนข้างสันค่ะตะแลงแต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 ง ตังตะลังตังตึม อย่าใส่พริกหลายในความเป็นข่ามันก็ เผ็ดจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วเนาะค่ะ อย่าพี่น้องเวียนหัวเอาซ้ำนี่ซะก่อนเสร็จแล้วสิโซ่ให้พี่น้องเบิ่งซะละละลา